สวัสดีครับทุกคน อยู่กับผมซันชายนะครับ อยู่ในช่อง Nina Law นะครับ ไม่ผิดช่องหรอกครับ <laughs> อันนี้คือช่องกฎหมายนะครับ วันนี้มาในแบบ ชิวๆสบายๆ เห็นไอติมแล้วก็ อารมณ์ดีเลย แม้จะยังไม่ได้กินนะครับ วันนี้พี่ซันมาทำพอดแคสต์ ในหัวข้อโอกาสคือไอติม ไม่รีบกินมันก็จะละลายต้องด่วนๆเลยนะจ๊ะ <laughs> นะครับ พี่ซันไปฟัง เลื่อนคลิปไปเนาะเห็นเขาพูดกัน ในโซเชียลนะครับ รู้สึกว่าเป็น เรียกว่าอะไรอะ เป็นวิธีคิด ที่ทำให้เรา กระตือรือร้นขึ้นอะ เราลุกขึ้นมาทำอะไรสักอย่างนะครับ พี่ซันพอดแคสต์นี้ไม่มีสคริปต์นะครับ อยากจะพูดแบบ ใช้อารมณ์สบายๆพูด หรือ เอาแนวคิดไปแล้วกันนะครับ สมัยเป็นเด็กเนาะเราก็ชอบไอติมมาก แล้วก็แย่งกิน <laughs> จะมีเพื่อนแย่งกินใช่ไหม แย่งกินด้วย แล้วก็เราต้องรีบกิน โดนกดดันสองด้านน่ะหนึ่ง เพื่อนแย่งกินสองโดนกดดันโดยสภาพไอติมด้วย คือถ้าไม่กินรีบกินนะ คือเหลือแต่ <laughs> ก็เรียกว่าขนมปังมันหรือว่าเหลือแต่ ไม้ไอติมอะนะครับ เราต้องรีบกิน โดยเฉพาะหน้าเดือนเมษาอย่างนี้หน้าร้อนๆอย่างนี้เนาะ คือต้องรีบเลยแหละนะครับ มันก็เหมือนกับ โอกาสนะครับ โอกาสนี้ผ่านมาแล้ว ก็ผ่านไปเลยนะ บางครั้งอาจจะไม่มีโอกาสที่จะทำบางอย่างได้ ไม่ว่าจะเป็นการสอบก็ตาม หรือโอกาสในการธุรกิจอะไรก็ตาม หรือโอกาสที่จะ ทำสิ่งต่างๆที่เรามีความตั้งใจหรือน้องๆอยากจะทำอะไรสักอย่างหนึ่ง พี่ซัน เคย มีเรื่องเล่าให้ฟังเนาะสมัยเรียนอยู่ชั้น มัธยมชั้นปีที่3มั้งเท่าที่จำได้ มีอาจารย์ท่านหนึ่งเป็นผู้หญิงนะ ท่าน ทุกวันนี้ยังจำได้เลยนะครับ ยังจำแล้วคิดถึงท่านทุกครั้งถ้าพูดถึงว่าโอกาส ท่านสอนสั้นๆนะครับ สั้นมาก แต่กินใจจนถึงทุกวันนี้เกือบ 30 ปีแล้ว นะครับ ท่านสอนอยู่หน้าเสาธง <laughs> ตอนเคารพธงชาติ ครั้งนั้นน่ะ ท่าน ถามหาคนที่อยากจะเป็นตัวแทนของโรงเรียน นะครับ ว่าใครอยากจะไปเป็นตัวแทนโรงเรียนไปตอบปัญหาคำถาม แข่งขันตอบปัญหาน่ะ เป็นตัวแทนโรงเรียนนะครับ ท่านก็ถามทุกคนทุกคน ไม่มีใครเอา แล้วก็มาถามพี่สัน พี่สันก็เห็นเพื่อนว่าไม่เอา เราก็บอกว่าไม่เอา นะครับ แบบไม่คิดก็คือเพื่อนพูดก็ตามพูด ตามเพื่อนไป แบบไม่ได้คิดไม่เอาครับคนนี้เอาไหมไม่เอาครับไม่เอาครับ ไปแข่งขันตอบคำถามเกี่ยวกับ อะไรนะ เกษตรวิชาการหรือว่าความรู้แบบวิทยาศาสตร์เกษตรอะไรอย่างเงี้ยเกี่ยวกับ เป็นวิชาวิชาหนึ่ง คำถามเขาจะประมาณว่าสัตว์ เช่น สัตว์ตรงนี้มีหัวใจกี่ห้องอะไรเกี่ยวกับประมาณเนี้ย เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์เกี่ยวกับเกษตรประมาณเนี้ย นะครับ วิชาอะไรนะกพอหรือเปล่าอ่ะ <laughs> สมัยนั้นกพออ่ะ เป็นความรู้รอบตัวด้วยนะ แล้ว หลังจากนั้นท่านถามเราเราก็ไม่ไปท่านก็ไปถามคนอื่น สักพักหนึ่ง ไม่รู้อะไรดลจิตดลใจให้พูดว่าเดินไปหาท่าน บอกว่า ผมตัดสินใจใหม่ ไปครับ เอาตัวแทนโรงเรียนมี2คนมีพี่คนหนึ่งกับเพื่อนอีกคนหนึ่ง เพื่อนพี่นี่เก่งมากเลย แต่พี่นี่ก็ จะว่าเก่งไหม ก็ไม่อยากพูดว่าตัวเองเก่งแต่เหมือนกับว่า เรากล้าแสดงออกมากกว่า นะครับขี้อายนะแต่ กล้าแสดงออกแต่ขี้อาย นะครับ คนอื่นก็ไม่เอา พี่ซันก็ ปีกกล้าขาแข็งอ่ะตัดกัดฟันเดินไปบอกท่าน ท่านกำลังจะเดินไปเข้าห้องนะเข้าชั้นเรียนแล้วนะ เนาะเข้าแถวเคารพธงชาติเสร็จแล้วอ่ะ นึกภาพตามนะแดดร้อนๆนะก็ต้องรีบคุยใช่ไหมครับ สุดท้ายไปบอกท่านว่าผมเอาครับ คือท่านสอนเลยว่า นี่นะ จะทำอะไรคิดดีๆ มีโอกาสแล้วรีบคว้าไว้ พูดครั้งนี้แหละ ครั้งเดียว คำเดียวสั้นๆประโยคเดียว คืออึกเลย คือเราไม่ได้มีสติที่จะคิด เพื่อนพูดตามก็ตามไม่ครับไม่ครับไม่ครับเหมือนอ่ะชี้มาไปไหมไปไหมไปไหมอย่างเงี้ย ปรากฏว่าไป ท่านก็ train เนาะ train มีการ train เนาะเด็กๆก่อนไปแข่งขันปรากฏว่าได้ที่สอง ไม่ได้ที่หนึ่งนะไม่ได้ที่สองแต่รู้สึกว่าภูมิใจมาก จนได้เอามาเล่านี่30 ปีแล้วจะเอามาเล่าเนี่ยให้ฟัง น้องๆที่ฟังน่าจะยังไม่เกิดก็ได้นะครับ จำไว้เลยนะมีโอกาสคว้าไว้ มันเหมือนไอติมเลยจริงๆยิ่งอยู่หน้าเสาธงยิ่งแบบไอติมละลายเร็วเลย <laughs> ใช่ไหม แบบ อึ้งเลยอ่ะคำสอนนี้จนทุกวันนี้พี่สันใช้คำสอนนี้มา โดยตลอดคือมีโอกาสคว้าไว้เลย ทำเลยมีโอกาสคว้าทำเลย รู้ไหมพอดแคสต์นี้ ก็ใช้ หัวข้อนี้เหมือนกันพี่สันคิดได้ปุ๊บ พี่สันเขียนหัวข้อแล้วมาทำทันทีเลย ไม่มีสคริปต์ที่พูดไปไหมจำได้ไหมไม่มีสคริปต์ ทำปุ๊บเลยทันเดี๋ยวนี้เลยไม่ถึงนาทีเนี่ย มาเล่าสู่ฟังเลยเนี่ย เพราะตอนนี้ที่ก่อนหน้านี้ไม่กี่นาทีพี่ซัน ทำคอร์สอยู่นะครับ ทำคอร์สติวสอบราชการอยู่พี่คือทำหลายคอร์สเนาะ คือวางคอร์สไว้ก่อนแล้วมาทำเลยแป๊บเดียวเนี่ยประมาณ10 นาทีเนี่ย นะครับ ก็ที่พูดนี่ไม่ใช่ว่า อยากเล่าอะไรให้ฟังเยอะแยะมากมายนะแต่อยากเล่าให้ฟังว่า คือ ถ้าเป็นโอกาส เราตัดสินใจ ทันทีเลย การตัดสินใจอาจจะไม่ใช่ณ บัดเดียวบัดนั้นนะแต่คือเรารับโอกาสมาไว้ก่อนแล้วค่อยตั้งสติแล้วหาช่องทางที่จะทำ บางครั้งช่องทางนั้นอาจจะใช้เวลาหลายวันก็เป็นได้นะอาจจะไม่ใช่ปุ๊บปั๊บเหมือนกับ รีบซื้อไอติมแล้วมาดูดกินเลยไม่ใช่ อาจต้อง มีกระบวนการให้มัน success โดยใช้เวลาพอสมควรอยู่แต่ เราอะรับโอกาสที่จะดำเนินการต่อไปหรือไม่ บางครั้งบางโอกาสบางเป้าหมายอาจจะใช้เวลา ค่อนข้างนาน นะครับถึงจะสำเร็จผลแต่ การรับโอกาสคือประตูบานแรก นะครับที่จะ นำไปสู่เป้าหมายบางเป้าหมายของน้องนั่นแหละ พูดให้เป็นแบบนำมาทำแล้วกัน ถ้าเปรียบเทียบคือไอติมนี่แหละ ถ้าตอนนั้นยังกินไม่ได้ก็ ใส่ถุงฟรีซไปก่อนเอาไปแช่ตู้เย็นไว้ก่อน ใช่ไหมครับ ก็คืออยากกินไอติมไม่รู้ยังไงอ่ะอยากกินไอติม ก็ เอาไว้ก่อนถ้ายังไม่กินตอนนั้นก็ใส่ช่องฟรีซไว้ก่อนใส่ถุง ฟรีซไว้ก่อนก็ได้ นะครับ แต่โอกาสคือเราคว้าไอติมไว้แล้ว นึกภาพไหม ตัวอย่างที่พี่สันเล่าให้ฟังเนี่ยก็ น่าจะ โดนใจหลายๆคนนะว่า โห ถ้าวันนั้นพี่สัน ไม่ เดินเข้าไปอีกรอบหนึ่ง ท่านอาจจะไม่รับเลยก็ได้อาจจะเอาคนอื่นก็ได้ หรือพี่สันก็ไม่มีโอกาสที่จะไปฝึกประสบการณ์หรือ ได้ทักษะ ในการไปเป็นตัวแทน ของโรงเรียน ก็คงไม่ได้มาเล่าให้ฟัง ในคลิปนี้นั่นเองในพอดแคสต์นี้นั่นเอง เนี่ยมันไม่มีสคริปต์ก็พูดไปแบบนี้เลยนะ ก็เหมือนกับ รถไฟเนาะมันมีเวลาของมันเหมือนเครื่องบินอย่างนี้นะครับ เอามาเป็นตัวอย่างได้เช่นกัน คือเครื่องบินมีเวลารถไฟก็มีเวลาอย่างนี้นะครับ การที่เราไม่รีบขึ้นให้ตรงเวลาเขา เราก็อาจจะไม่มีโอกาสที่จะ เดินทางให้ตรงเวลาหรืออาจจะเสียหายทางการงานทางธุรกิจหรือนัดหมายก็ได้ ไปเลทไปช้านะครับ เช่นไปเดินทาง จากต่างจังหวัดเข้ากรุงเทพอย่างนี้นะครับมีประชุมอบรมหรือมีงานอย่างนี้ ถ้าเราไม่ ตั้งใจที่จะคว้าโอกาสหรือไปตรงเวลา ก็จะอาจจะขึ้นรถไม่ทันก็ได้ นัดหมายกับเพื่อนๆก็อาจจะต้องเลทหรือว่ายกเลิกไปก็ได้ เปรียบเหมือนไอติมละลายแล้วนะครับ ไม่ได้กินแล้วเหลือแต่ไม้ <laughs> เหลือแต่ไม้ ไอ้มดแดงเราจะเอาไปกินก่อนใช่ไหม มดแดง มดแดงมันก็เลย เกาะแข้งเกาะขา เกาะเสื้อเกาะผ้า ตุ้งแช่ตุ้งแช่ สำหรับคนที่ไม่คว้าโอกาส ก็คือมันมากินไอติมตอนที่ไอติมละลายแล้วไง ระวังนะ มดแดงจะมาหาน้องๆ มันจะมากินไอติมตอนที่ไอติมละลายแล้ว ก็คือตอนที่น้องไม่คว้าโอกาสกินไอติมนั่นเอง เกี่ยวกันไหมเกี่ยวกัน <laughs> พูดกันแบบสนุกสนุกนะ มันสนุกไหมเนี่ย <coughs> พี่ซันเป็นคน พูดอะไรไม่ค่อยตลกอ่ะ กับเพื่อนๆอ่ะ คือหัวเราะไม่หัวเราะ แต่พูดไม่ค่อยตลกเท่าไหร่ พี่ซันเป็นคนจริงจังมากเลย ถ้าดูหน้าแล้วเห็นหน้าตาแล้วเนี่ย โอ้โห ไอ้นี่จริงจังกับชีวิตมากเลย เป็นนิสัยส่วนตัว เป็นทายาทส่วนตัว ทายาทของนิสัย นะครับ เป็นคนเล่นตลกไม่เก่ง เป็นมุกฝืดๆอะไรเงี้ย พี่ซันเป็นแบบนี้ นะครับ แต่เห็น นึกอะไรได้เป็นโอกาสดี เป็น ความรู้เก็บเป็น mindset นะครับ ก็เอามาเล่าสู่ฟังนะ มีอะไรอีกไหมอ่ะ อยากจะเล่าอ่ะ ไม่มีแล้วเนาะ น่าจะเข้าใจคอนเซปต์แล้วอ่ะ แค่นี้นะ สวัสดี